สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ BoomTharis อีกแล้วนะครับ และคลิปนี้ก็คือ สิบ ไอเทมสำหรับการจัดโต๊ะคอมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เป็นปีแห่งการจัดโต๊ะคอมจริงๆนะทุกคนกระแสการ Desk Setup เนี่ยมันมาแรงมากๆในตอนนี้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คงอยากจะได้ไอเดียไปใช้กับโต๊ะตัวเองบ้าง ซึ่งวันนี้ BoomTharis และทีมงานเนี่ยเราก็มี list ของไอเทมสำหรับการจัดโต๊ะคอมมาป้ายยาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่า สิบ อย่างที่เราเลือกมาวันนี้เป็นของที่พวกเราใช้งานจริงๆหมดเลยนะฮะ ไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ สิบ ไอเทมจัดโต๊ะคอมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลย สำหรับไอเทมแรกสุดที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้นะฮะ จะเริ่มจากอะไรที่มันใหญ่ที่สุดบนโต๊ะนี้เลย นั่นก็คือหน้าจอมอนิเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นจอของยี่ห้อ Dell นะฮะ รุ่น UltraSharp ยู สอง เจ็ด สอง ศูนย์ คิว นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในจอที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดเลยนะ ในราคา สองหมื่น ต้นๆ ความละเอียดของหน้าจอนี้จะเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัวจอเนี่ยจะมีขอบเขตสีที่กว้างที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ถ้าเกิดใครจะใช้กับทำงานกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยตัดต่อวิดีโอสบายมาก แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมีพอร์ตให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ Mini Display นะครับ มีหมด รวมถึงว่าถ้าเกิดใครต่อโน้ตบุ๊กเข้ากับจอตัวนี้เราสามารถชาร์จไฟผ่านสาย ยู เอส บี ซี ได้ด้วยนะฮะ เสียบเส้นเดียวเนี่ยใช้งานพอร์ตอื่นๆได้ครบจบเลยนะครับ แล้วก็ทางฝั่ง ergonomic ของจอตัวนี้ก็คือสามารถปรับได้หลายทิศทางมาก ขึ้นลงซ้ายขวา หมุนซ้ายขวา รวมถึงปรับแนวตั้งแนวนอนเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับ สำหรับบางคนนะฮะอาจจะบอกว่าเอ้ยจอผมมีแล้วพี่บูม แต่ว่าจอผมอาจจะปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมจะมาแนะนำไอเทมที่สองนะฮะ นั่นก็คือแท่นวางจอหรือว่า Monitor Stand นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นของ IKEA นะรุ่น SIGFINN นะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะฮะ เป็นไอเทมที่คุ้มค่ามากๆ คือมันจะทำหน้าที่ยกให้จอของเราเนี่ยมันสูงขึ้น พอมันสูงขึ้นมันอยู่ในระดับสายตาเนี่ยทำให้เราเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็ไม่ต้องก้มมากเกินไป แล้วก็พอมันยกสูงขึ้นแบบนี้มันจะมีพื้นที่ด้านล่างให้เราสามารถแบบเก็บของอะไรบางอย่าง ให้มันไปอยู่ใต้จอได้เพื่อให้โต๊ะของเราดูสะอาดเรียบร้อยมากขึ้น และสำหรับไอเทมที่สามที่จะมาแนะนำวันนี้นะฮะคือแท่นวางโน้ตบุ๊กหรือว่า laptop stand นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ที่วางอยู่บนโต๊ะนี้จะเป็นแบบแนวตั้ง หลายๆคนเนี่ยชอบใช้โน้ตบุ๊กต่อเข้ากับจอมอนิเตอร์ใช่ไหมครับ แต่มันจะประสบปัญหาว่าเราไม่รู้จะเอาโน้ตบุ๊กไปวางตรงไหน พอเรามีตัวแท่นวางเนี่ยมันจะทำให้โต๊ะของเราดูสะอาดเรียบร้อยมากขึ้น โดยเฉพาะตัวแบบแนวตั้งเนี่ยมันจะประหยัดพื้นที่มากเลยนะฮะทำให้เรามีพื้นที่สำหรับวางของอื่นๆเพิ่มขึ้นได้แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยอยากจะได้แบบสองจออ่ะเราก็จะใช้ stand อีกแบบหนึ่งนะฮะ มาเร็วๆสิครับ <laughs> แหม โอ้ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะที่เป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กที่สามารถเปิดฝาโน้ตบุ๊กทิ้งไว้ได้นะครับมันก็จะยกให้ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมันสูงขึ้นใช้เป็นจอที่สองคู่กับจอมอนิเตอร์แบบนี้ได้เลยยี่ห้อนี้จะเป็นของ Twelve South นะฮะราคาประมาณพันกว่าบาท และหลังจากที่เราเอาโน้ตบุ๊กของเราต่อเข้ากับจอมอนิเตอร์แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีเมาส์กับคีย์บอร์ดแยกใช่ไหมฮะดังนั้นก็จะมาถึงไอเทมที่สี่กับห้าของเราในวันนี้ไอเทมที่สี่เริ่มจากเมาส์ก่อนนะครับ Logitech MX Master นะฮะ ซึ่งอันนี้จะเป็น Master ทรี นะครับ ถ้าเกิดใครหาไม่ได้จะซื้อ Master ทู มาใช้ก็โอเค เมาส์ตัวนี้ผมใช้คำว่ามันเป็นเมาส์ที่มีทุกบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือในออฟฟิศนี้มีอยู่ด้วยกันถึงห้าอันทีเดียว ถามว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นนะครับ คือตัวดีไซน์มันเนี่ยมันจะออกแบบมาให้มันถูกหลัก ergonomic การใช้งานนานๆเนี่ยมันจะไม่เมื่อยมือ อย่างที่สองคือเขาจะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้ที่อยู่ตรงนิ้วโป้งเนี่ยที่มันเป็นปุ่มที่เรียกว่า gesture button นะครับ ตัวนี้จริงๆมันสามารถ custom เป็นอะไรก็ได้ แต่ว่ามันสามารถเลียนแบบการทำงานของ gesture บน trackpad ได้ทำให้บางทีshortcut อะไรต่างๆ มาอยู่ตรงนิ้วโป้งเนี่ยมันสะดวกขึ้น ด้านข้างตรงนี้จะมี side scroll wheel ด้วยนะครับ ให้เราสามารถเลื่อนตามวิวแบบซ้ายขวาได้ ซึ่งอันนี้มันจะสะดวกมากใช้ได้กับหลายโปรแกรมเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทำงานเอกสารทำกราฟิกตัดต่อวิดีโอ มันจะทำให้เราเลื่อนซ้ายขวาได้อย่างสะดวกมากขึ้นนั่นเอง และเมื่อมีเมาส์แล้วนะฮะ ต่อไปก็ต้องเป็นคีย์บอร์ดใช่ไหมครับ ดังนั้นจะมาเข้าสู่ไอเทมที่ ห้า ของเรานั่นก็คือ Keychron Q หนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็น Mechanical Keyboard ตัวท็อปสุดของทาง Keychron ที่เพิ่งวางจำหน่ายในปีนี้นั่นเองนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็น Mechanical Keyboard ที่สามารถ custom ได้หมดเลย สามารถเปลี่ยนสวิตช์เองได้ สามารถเปลี่ยน Keycap เองได้หมดทุกอย่าง แล้วก็สำคัญเลยเนี่ยคือดีไซน์ของมันไม่ไม่ได้ดูgaming จัดมาก มันเป็นเหมือนกับคีย์บอร์ดหน้าตาทั่วๆไปอะแต่ว่าได้ความรู้สึกของ feeling การกดที่มัน smooth แล้วก็เสียงดีมาก เดี๋ยวผมจะขอ sound check ให้ทุกคนฟังสักนิดหนึ่งนะฮะ ประมาณนั้น แต่คีย์บอร์ดตัวนี้มันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อย คือเขาจะไม่มีแบบ wireless ขาย คือจะต้องมาเป็นสายแบบนี้นะฮะ ซึ่งสายที่เขาจะให้มาเป็นจะเป็นสายขดๆแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูไอเทมที่เหลือทั้งหมดนะฮะ เข้าสู่ช่วงสปอนเซอร์ของคลิปนี้กันก่อน นั่นก็คือ iRobot นั่นเองนะครับ iRobot เนี่ยเป็นแบรนด์หุ่นยนต์ทำความสะอาดอันดับหนึ่งจากอเมริกาเลยนะฮะ แล้วก็เขามียอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ทำให้หุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นต้นแบบของการพัฒนาหุ่นยนต์ประเภทนี้เลยนะฮะ โดยเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นหุ่นยนต์รุ่นท็อปของเขาเลยนะครับ มีชื่อว่า Roomba เอส ไนน์ Plus นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูพรีเมียมหรูหราสวยงามนะฮะ เป็นสีดำด้านตัดกับสี rose gold แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัดแน่นมากมายนะครับ แต่ที่สำคัญเลยที่ทำให้ตัวนี้แตกต่างคือเขามาพร้อมกับแท่นกำจัดขยะอัตโนมัติ การทำงานของมันเนี่ยคือเมื่อหุ่นยนต์เนี่ยทำการดูดฝุ่นจนมันเต็มถังนะครับ เขาจะเดินทางกลับมาที่แท่นดูดตัวนี้ แล้วแท่นนี้จะทำการดูด ขยะออกจากตัวหุ่นยนต์โดยที่เราไม่ต้องทำเองนะครับทำให้หุ่นยนต์นี้สามารถไปทำงานต่อได้ทันที แล้วตัวแท่นนี้สามารถเก็บขยะได้มากกว่าหุ่นยนต์ถึง สามสิบ เท่าเลยนะครับ แปลว่าเราสามารถปล่อยหุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานต่อเนื่องได้ยาวๆเป็นเดือนเลยนะฮะ แล้วเราค่อยมาเก็บขยะไปทิ้งตอนที่ถังนี้มันเต็ม แล้วนอกจากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะฮะเขายังมีหุ่นยนต์ถูพื้นด้วยนะฮะ Braava Jet เอ็ม ซิก Black นะฮะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่สามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้ในตัวเดียวกันใช่ไหมครับ แต่ทาง iRobot เนี่ยเขาเชื่อว่าการแยกฟังก์ชัน สอง อันนี้ออกจากกันเนี่ยทำให้การทำความสะอาดพื้นมีประสิทธิภาพสูงกว่า โดยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเขาจะทำงานก่อน แล้วค่อยตามไปด้วยหุ่นยนต์ถูพื้นนะครับ เหมือนกับเวลาที่เราทำความสะอาดเองเนี่ยเราก็จะเริ่มจากดูดฝุ่นก่อนแล้วเราค่อยถูพื้นใช่ไหมครับ ซึ่งการที่มีหุ่นยนต์ สอง ตัวนี้ช่วยเราทำงานนะ ก็จะช่วยทุ่นแรงเรื่องการทำความสะอาดพื้นไปได้เยอะเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโรบอทไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ หรือทักไลน์ไปที่ แอท ไอโรบอทไทยแลนด์ ก็ได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณ iRobot ที่สนับสนุนคลิปนี้ครับ ต่อมานะฮะจะเป็นไอเทมที่ หก นะครับ ซึ่งผมใช้คำว่าอันนี้เป็นหนึ่งในไอเทมยอดฮิตประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะฮะ นั่นก็คือ Desk Mat นั่นเองนะครับ ก็คือแผ่นรองโต๊ะนะฮะ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่ากระแสของ Desk Mat มันไม่ได้มารุนแรงเท่ากับปีนี้นะ ที่แบบโอ้โหทุกคนอยากได้ Desk Mat กันเยอะมากเลย อันที่เราใช้เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ใช่ Desk Mat มันเป็นแผ่นรองลิ้นชักของ IKEA นะฮะ ชื่อ IKEA KOMPLEMENT ซึ่งราคาเท่าไหร่นะ สองร้อย กว่าบาทใช่ไหม สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองครับทุกคน แล้วเราก็เอามา adapt ให้มันกลายเป็น Desk Mat นะ ข้อดีของตัวนี้คือพื้นผิวมันจะมีความคล้ายๆแบบพวกกำมะหยี่แล้วมันจะทำให้มันแบบมีสัมผัสที่มันน่าใช้งานมากขึ้น แล้วก็มันจะมาช่วยทำให้โต๊ะของเรามีลุคที่มันแบบดู proper มากขึ้นอ่ะ ดูแบบดู clean ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสีออกเทาๆหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะได้เป็นสีแบบออกเข้มๆหน่อย เราก็จะมีอีกหนึ่งยี่ห้อมาแนะนำนั่นก็คือ DeltaHub Minimalistic Deskpad นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อยอดฮิตนะฮะ อันนั้นก็จะทำให้มันมีลุคที่มันแบบดูขรึมขึ้นมา ดูเป็นสีแบบโทนมืดหน่อยนะฮะ เหมาะกับแมนๆอย่างเรา มาถึงไอเทมที่ เจ็ด นะฮะ ซึ่งอันนี้จะเริ่ม advance ขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแอมหูฟังนะครับ Behringer HA สี่ร้อย นะฮะ ซึ่งก็คือตัวเล็กๆตัวนี้นั่นเองนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นแอมหูฟังที่สามารถต่อ output ได้ถึง สี่ Channel นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับคนที่แบบบางทีในโต๊ะตัวเองมีทั้งลำโพง แล้วก็มีทั้งหูฟังแบบนี้ แล้วชอบใช้งานแบบสลับไปสลับมา แต่ขี้เกียจมานั่งกดเปลี่ยน output ในคอมอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาอุปกรณ์ทั้งหมดต่อเข้ากับแอมตัวนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับ volume ของอุปกรณ์แต่ละตัวได้จากตรงนี้เลยนะฮะ สมมุติอยากจะใช้หูฟังก็ปิดลำโพง แล้วก็เปิดเฉพาะหูฟัง สมมุติอยากจะใช้ลำโพง แล้วก็ปิดตัวหูฟัง แล้วก็เปิดลำโพง หรือจะใช้ สอง อันพร้อมๆกันก็เปิด volume ทั้ง สอง อันพร้อมกันได้ด้วย รีบไปซื้อนะครับ เพราะว่าราคามันพันกว่าบาท แล้วมันก็จะหมดแล้วนะฮะ <laughs> มาถึงอุปกรณ์ชิ้นที่แปดนะฮะ ชิ้นนี้ผมจะบอกว่ามีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีมันจะทำให้โต๊ะของเราดูดีขึ้นมาก นั่นก็คือ wireless charger นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Zens นะ แต่ว่าจริงๆมันใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แหละ เอาที่ดีไซน์ที่ทุกคนชื่นชอบ สาเหตุที่แนะนำ wireless charger เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์เยอะใช่ป่ะ แล้วบางทีเราก็อยากจะเสียบชาร์จมันพร้อมๆกันหลายๆอัน แต่ถ้าเกิดเราชาร์จอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมกันอ่ะ มันจะมีสายระยงระยางเยอะมากเลย แล้วมันจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยเราไปหา charger ที่มันเป็น wireless ที่มันสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้หลายๆชิ้นพร้อมกันอ่ะ มันจะทำให้โต๊ะของเราดู clean ขึ้นนะครับ อย่างอันเนี้ยผมเอามือถือเอา Apple Watch เอา AirPods ชาร์จไว้พร้อมกันอ่ะ มันก็ยังดูเรียบร้อยอยู่นะครับ แล้วพอมันเป็น wireless เราก็สามารถหยิบใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วย สำหรับไอเทมชิ้นต่อไปชิ้นที่ เก้า นะฮะ บางคนอาจจะบอกว่าหู wireless charger นี่อูไม่เอาไม่ชอบเลยอะไรไวหลง wireless ไม่เอาชอบแบบมีสายเสถียรกว่า เราจะแนะนำสายชาร์จอันหนึ่งที่มันแบบครอบจักรวาลมาก นั่นก็คือ inCharge X Max นะฮะ อันนี้เป็นสายชาร์จที่แบบ มันแทบจะมีทุกหัวในเส้นเดียวแล้วทุกคน หัวมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี เอ คู่กับ ยู เอส บี ซี และอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็น Lightning คู่กับ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วตัวหัว Lightning เนี่ยสามารถ adapt ใช้คู่กับ Micro ยู เอส บี ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งมันแปลว่ามันแทบจะชาร์จอุปกรณ์ได้เกือบจะทุกแบบที่เรามีอ่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตัววัสดุของเขามันน่าใช้งานมาก ตัวสายเนี่ยมันจะเป็นสายถักแล้วก็เป็นสายแบนด้วย ไม่หักง่าย ไม่พันกัน พับเก็บสะดวก แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออัตราการส่งข้อมูลมันอาจจะไม่ได้เร็วมาก มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับแบบเอาไว้โอนไฟล์อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใช้มันเป็นสายชาร์จเนี่ยคือเราแทบจะไม่ต้องพกสายเส้นอื่นแล้วอะใช้เส้นเดียวจบเลย และสุดท้ายนะฮะมาถึงไอเทมชิ้นที่ สิบ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจะบอกว่ามันเป็นของที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีฟังก์ชันอะไรมาก แต่เอาไว้ตกแต่งเพื่อให้โต๊ะของเรามาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ นั่นก็คือ props ต่างๆ นั่นเองนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรก็ได้ทุกคน มันจะเป็นแบบ รูปโพลารอยด์ของเราแปะไว้มุมจออะไรแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบโคมไฟเล็กๆ น่ารักเอาไว้ตั้งบนโต๊ะ อย่างอันนี้จะเป็นน้องเห็ดของยี่ห้อ Lexon นะฮะ ซึ่งมันไม่ได้เพิ่ม lighting อะไรให้กับโต๊ะตัวนี้หรอก แต่วางไว้เฉยๆแล้วมันน่ารักดี เวลามีใครเดินมาถามว่าแบบ เอ้ย อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อเปล่า เอาไว้วางสวยๆนะฮะ หรือมันจะเปลี่ยนเป็นแบบแจกันดอกไม้อะไรก็ได้ ที่แบบมันจะทำให้โต๊ะของเราดูเป็นโต๊ะของเราจริงๆนะครับ โอเคครับ จบเรียบร้อยสำหรับ สิบ ไอเทมสำหรับการจัดโต๊ะคอมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ ก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยโต๊ะคอมของเราจะไม่มีวันสวยเลย นั่นก็คือการจัดสายไฟนะฮะหรือ Cable Management นั่นเองนะครับ นอกจากจะซื้อของมาแต่งโต๊ะของเราแล้ว อย่าลืมเก็บสายไฟให้เข้าที่ด้วย มันจะทำให้โต๊ะของเราดูดีขึ้นมากเลยนะฮะทุกคน ส่วนรายละเอียดของไอเทมต่างๆที่ผมได้พูดไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในวิดีโอ description แล้วกันนะครับ สามารถไปตามกันข้างล่างได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้BoomTharisขอลาไปก่อน สวัสดีครับ